เลื่อนเฟซอยู่ดีๆ เฟซก็เด้งออกซะงั้น เป็นแบบนี้จะแก้ไขยังไง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาแก้ปัญหาที่ว่า Facebook ของเราเนี่ย พอเวลาเราเข้าไปเล่นเนาะ เล่นไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำมันเด้งออก พอทุกคนเจอปัญหาแบบนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะแก้ยังไง ซึ่งคลิปนี้นะคะน้ำจะพาทุกคนมาแก้ปัญหานี้ค่ะ อันดับแรกถ้าใครเจอปัญหานี้นะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นพอเราเข้ามาที่คำว่าการตั้งค่าแล้วเนี่ย ให้เราเลื่อนหาคำว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาต ซึ่งคำว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาตเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน ของโทรศัพท์บางรุ่นบางยี่ห้อ อาจจะขึ้นว่าแอปพลิเคชันเฉยๆ แต่บางรุ่นอาจจะขึ้นว่าการจัดการแอป อันนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ หาคำที่มันใกล้เคียงกันกับของน้ำ พอเราเจอแล้วเนี่ยให้เรากดแตะไปที่คำว่าแอปพลิเคชันและการอนุญาต จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามา ก็ให้กดไปที่ตัวจัดการแอป รอสักครู่ค่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาที่หน้าตัวจัดการแอปแล้ว เราก็จะเห็นแอปต่างๆที่เราติดตั้งไว้ในเครื่องโทรศัพท์มือถือ ทีนี้นะคะ น้ำจะให้ทุกคนเนี่ยไปหาแอป Facebook ไปหา Facebook อ่า ถ้าเจอ Facebook แล้วให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งทีค่ะ ทีนี้ก็ให้กดไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลภายในเครื่อง หลังจากที่เรากดเข้ามา น้ำจะขออธิบายในส่วนของคำว่า Cache ก่อน ซึ่งคำว่า Cache ก็หมายถึงไฟล์ขยะที่มันไม่มีประโยชน์นะทุกคน อันนี้เราสามารถล้างได้เลย ส่วนข้อมูลเนี่ยก็คือข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่าน Facebook การเข้าสู่ระบบเฟซที่เราเคยเข้าสู่ระบบไว้ ประวัติการค้นหาหรืออะไรต่างๆแบบนี้ มันจะถูกลบไปถ้าหากถ้าหากเราเนี่ยกดล้างข้อมูล ซึ่งวิธีของน้ำนะคะ ที่น้ำอธิบายแน่นอนว่าน้ำจะให้ทุกคนเนี่ยกดล้างแคชแล้วก็กดล้างข้อมูล เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราเข้ามาในหน้าพื้นที่เก็บข้อมูลแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่คำว่าล้างแคช กดเข้าไปค่ะ ทีนี้สังเกตว่าตอนนี้ cache ของเราเหลืออยู่ ศูนย์ บี ล้างข้อมูลนะคะ ส่วนข้อมูลเราก็กดล้างเหมือนกันนะ แล้วก็กดตกลงค่ะ เพื่อยืนยันว่าเราต้องการล้างข้อมูล Facebook สำหรับของน้ำนะคะ อันนี้น้ำยังจะไม่ยังจะไม่กดล้างนะ พอเพื่อนๆนะคะ กดล้างข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่ Play Store ของเรา พอเราเข้ามาที่ Play Store ให้เราพิมพ์ไปคำว่า Face ไปที่ Face นะคะ ทีนี้ก็ให้เรากดแตะไปที่ Facebook ที่เราใช้งานอยู่ ตัวนี้สำหรับของใครที่ยังไม่ได้อัปเดต Facebook ก็ให้กดอัปเดต ส่วนของของใครที่ไม่มีคำว่าอัปเดต แต่มีคำว่ากดเปิด อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ กดเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ได้เลย และก็ทำการใส่รหัสผ่านเข้าสู่ระบบเฟซได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีที่น้ำมานำเสนอท่านผู้ชมในการแก้ปัญหาในปัญหานี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ